ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบเม้นต์นี้นะครับว่าใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้มานะครับ ก็ของผมนะครับเริ่มเรียนเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2565 นะครับ ผมสอบรอบแรกนะครับ เดือนมีนานะครับ สอบตกนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ได้ 85 คะแนนนะครับ รอบ 2 ครับไม่ยอมแพ้ไปสอบอีกรอบวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ รอบนี้ผ่านนะครับ ผมได้ 115 คะแนนนะครับ จากนั้นนะครับ ประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านนะครับ วันที่ 30 ของบ่าวแดงวันไหน
เหมือนกัน
วันเดียวกันนะครับ สอบ
สอบรอบเดียวกัน
รอบเดียวกันนะครับ แต่คนละวันสอบนะครับ
ใช่
ก็ประกาศรายชื่อวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ หลังจากนั้นส่งรายชื่อเข้าระบบวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ อนุมัติรายชื่อวันที่ 5 กันยายนนะครับ ช่อง 3 อนุมัตินะครับ จากนั้นช่อง 4 นะครับ คือลุ้นอยู่นะบ่าวแดงนะ ช่อง 4 นี่คือลุ้นมากๆนะครับ ถ้าใครที่แบบรอช่อง 3 อยู่เนี่ย ช่อง 4 เนี่ย ผมวันหนึ่งผมเข้าไป10 รอบ <laughs> เข้าไปเช็คไป10 รอบนะครับ คือวันที่ได้สัญญาจ้างคือดีใจมากๆนะครับ ตอนนั้นผมบนไว้ด้วยนะ ผมบนไว้ ผมไปวิ่ง10 รอบ <laughs> บ่าวแดงเขาชิวๆครับ อายุน้อยเขามาตอนไหนก็ได้นะครับ ส่วนผมก็ 30 อัพก็เลยลุ้นหน่อยนะครับ ช่อง 5 ก็มาพร้อมกันนะของผม วันที่ 20 นะครับ ต่อไปช่อง 6 นะครับ ช่อง 6 ผมมาวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ แล้วก็ช่อง 7 ตามมาติดๆนะครับ วันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ช่อง 8 ผมออกวันที่ 7 นะครับ คือค่อนข้างเร็วนะครับนายจ้างเราค่อนข้างเร็วนะดำเนินการค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่ามาล็อตเดียวกัน 5 คนนะครับ ที่ผมมาโรงงานนี้กับบ่าวแดงนะครับ จากนั้นก็มีรายชื่อไปตรวจประวัติเนาะบ่าวแดงตรวจประวัติวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ตรวจโรคด้วย
ใช่
ตรวจโรคเสร็จแล้วก็เอาเอกสารไปส่งกรมแรงงานนะครับ วันที่ 14 เหมือนกันนะครับ ส่งวันที่ 14 ตรวจโรค 14 แล้วก็ตรวจประวัติ 14 นะครับ แล้วก็วีซ่าเข้าระบบนะครับวีซ่าเข้าระบบวันที่ 17 นะครับ 17 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็วีซ่าอนุมัติของผมอนุมัติวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ประกาศวันบินนะครับ ประกาศ 28 คือเร็วมากนะครับของผมเพิ่งอนุมัติไปก็ประกาศเลยนะ แล้วก็รอบบินวันที่ วันที่ 4 ธันวาคมนะครับ นี่เป็นไทม์ไลน์ที่ผมจะลงให้ดูนะครับ ว่าผมใช้เวลานานไหม หรือว่าใครที่ต้องการศึกษาจะมาก็ต้องแบบวางแผนนะครับ วางแผนว่าจะลาออกตอนไหน หรือว่าจะหาเงินเตรียมไว้ทันไหมก่อนบินอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากมาทำงานที่เกาหลีใต้แบบถูกกฎหมายนะครับ ก็บ่าวแดงมีอะไรฝากน้องๆที่กำลังจะตามมาไหม
ก็ เอ้ย
สาวๆไหม โสดไหมนี่
สาว
เป็นโสดไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า เก็บเป็นความลับ
ไม่กล้าออกสื่อนะครับ ส่วนแอดมินมีแฟนแล้วนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ สวัสดีครับ